เดี๋ยวมาดู เอ เอส เอ็ม แอล กันนะครับ ว่าเราจะหาจุดเข้าซื้อได้ยังไง ตอนนี้อยู่ใน time frame week นะครับ เดี๋ยวแวบก่อน มันดีดตัวขึ้นไปละ เราก็ต้องไล่กราฟในอดีตนะครับ ดู swing higher low นะครับ ส่งกราฟขึ้นไป ไป BOS ได้นั่นเอง BOS high นี้นะครับ ตรงนี้ ทั้งสวิงเนี่ยเราจะหาจุดเข้าซื้อโดยการรอให้เขาย่อโซนนี้นะครับ อันนี้คือจุดแรก จุดสองโซนนี้นะครับ เรามาดูโซนนี้ก่อนที่เขา breakout นะครับ breakout lower high ได้ lower high lower high นะครับสักพักหนึ่งเกิด CHoCH เกิดย่อแล้วไปต่อเกิด BOS BOS minor BOS major อยู่ตรงนี้ BOS major เกิดจาก higher low หรือ low ที่สูงกว่าไปทำลายโครงสร้างได้นั่นเองนะครับ ดังนั้น ในการมัดรวมสวิงเราจะมัดแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งสวิง สวิงย่อยจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกราฟมันลงมา ที่เราต้องทำก็คือวัดสวิงหลักก่อน หรือ swing major major คือใหญ่ที่สุดนั่นแหละใน time frame week จะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่เขาย่อลงมานะครับ ในระดับ major น่ะเขาย่อลงมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงหนึ่งร้อยราคานะครับของ ห้าสิบ บาท ลดราคาเหลืออ่ะของ หนึ่งร้อย บาท ลดราคาเหลือ ห้าสิบ บาท ซึ่งก็มีนักลงทุนเข้าซื้อนะครับ เข้าซื้อนะนี่นะอันนี้ในระดับ Major เรามาดู Minor กันบ้าง ในระดับ Minor หรือแนวรับเดียวกันนะครับ แต่เป็น Minor ที่เราเข้า Minor เราจะได้หาจุดเข้าซื้อที่จะเด้ง แต่มีโอกาสที่จะไปต่อและไม่ไปต่อนะครับ ต้องเข้าใจอ่าระดับ Minor ก็คืออยู่ในสวิงหลัก ในสวิงหลักนี่แหละ แล้วเราแบ่งย่อยมา การแบ่งย่อยนะ เดี๋ยวผมแบ่ง แบ่งย่อย swing low high high higher low แบบนี้นะครับสวิงย่อยจะต้องมี rally พักตัวหรือเป็น base แล้วก็แรลลี่ขึ้นไป นั่นเองนะครับ เราจะหาแค่สวิงที่เป็นแรลลี่เท่านั้นเองนะครับ ในระดับ minor อ่าไปดู minor กัน ถ้าเราดูระดับ minor เนี่ย เขาจะย่อมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งลดราคาเยอะไหม เยอะนะครับ และกันตกรถด้วยนะครับ ตรงกับตรงไหนเส้น หนึ่งร้อย ใน time frame week นั่นเองนะครับ time frame week นะไม่สับสนนะครับนะแต่ถ้าย่อยเข้าไปอีกนะย่อยเข้าเข้าไปอีกเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงละนะ มันจะไม่แข็งแรงละนั่นเองก็คือโซนนี้สวิงนี้นะมี rally base rally base rally เห็นไหมโซนที่เป็น base ในสวิงที่ย่อยๆอ่ะจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าราคาที่กดลงมายังแพงอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งโซนนี้มันต้องมันเอาง่ายราคาต้องถูกลงนะครับนะอ่ะดูนะ rally base rally เห็นไหมโซนที่เป็น base นะนะโซนที่เป็น base ย่อยเลยนะอ่า base หลักอันนี้คือ base หลักเนี่ย base หลักทั้งกลุ่มนี้นะอ่า base ย่อยอันนี้คือ base ย่อยนะครับ แต่จริงๆอ่ะหาจุดเข้าซื้อเราก็ต้องหาจุดที่มันเป็น base หลักก่อน แล้วเข้าไปดู base ย่อย อ่า อันเนี้ยจะโอเค แต่ Fibo มันก็โอเคไงนะครับ ตัวนี้ที่เขาเด้งขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งตรงกับเส้นหนึ่งร้อย time frame week สองโซน base หรือ พี เอ buy นะ ตัวนี้ พี เอ buy time frame week ซึ่ง break out high นี้ได้นั่นเองนะครับ ปกติพอขึ้นมาตรงอ่า supply zone น่ะก็ต้องมีการกดลง กดลงแล้วต้องทำ low ต่ำด้วย แต่ไม่ครับ มีการ sideway เบาๆ แล้วกลับตัวดันราคาขึ้นต่อ เพราะราคาคงค้าง ราคาคงค้างอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าย่อลงมา ถ้าจะลงอีกก็ต้องปิดตรงนี้ก่อนนะถ้าราคาต้นน้ำมันอยู่ไกลนะผลรวมยังเป็นบวกอยู่ของพอร์ตนักลงทุนนะครับ สรุปโซนนี้ โซนนี้ นั่นเองอาจจะเลยมาหน่อยนึงนะ เราเลือกเป็นโซนดีกว่านะครับ จะได้เปรียบและดันราคาขึ้น ถามว่าทำไมเราถึงดักในโซนนี้หนึ่งทำ high ที่สูงกว่าเห็นไหมเขาทำ high ที่สูงกว่านะครับ อ่าโอเค สรุปก็คือสวิงนี้แหละ ทั้งสวิงนะครับ ต้องหาจุดเข้าซื้อได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไป อี แอล เอฟ เครื่องสำอางนะ อี แอล เอฟ นะเห็นไหมโซน base rally base rally นะครับ ตรงนี้มีการดันราคาขึ้นไป แต่ขณะเดียวกันก็มีโซนที่ drop ลงมา เพราะว่าทำ high ที่เสมอกันไม่ได้ทำ high ที่สูงกว่า นั่นหมายความว่าตรงนี้มีการปิดทำกำไรและร่วงลงมานะครับ มาหาราคาคงค้าง ราคาคงค้างจะต้องอยู่ใน swing lower high อ่ะขออภัย higher low ผมจะดูตรงนี้ คือ low ที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ เกือบจะทำ ดี บี แล้วด้วยนะ ดี บี คือสองขามา retest ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะดูราคา ราคาสินค้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทโหลด เก้าสิบ บาทเหลือ สิบ บาทเองนะครับ ต้องมีคนเข้าซื้อแล้ว นั่นเองโซนที่เป็น พี เอ by time frame week นั่นเอง ไปดู time frame day กันอ่ามันต้องดูพฤติกรรม อ่า เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่เขาย่อลงมา เขาย่อลงมามาหา base rally base rally นะ โซนที่เป็น base หรือต่อรองราคาว่าจะขึ้นต่อหรือลง แล้วเขาขึ้นอ่ะ เวลากราฟอนาคตมันย้อนลงมา เด้ง ปัจจัยทำ high ที่เสมอกันเลยกดลงมานะครับ กดลงมาทำ low ไว้ low นะทำ low ไว้ low ก็มาติดตรง base โซนที่เป็น base เหมือนเดิม โซนนี้นะครับ โซนนี้นะ เด้งขึ้นแล้วกดลงนะครับ เงื่อนเงื่อนไขคือทำเป็น double top นะครับ เลยลงลึกหน่อย คราวนี้โซนที่เราจะดักก็คือโซนหนึ่งร้อยเนี่ยนะ โซนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญนี่แหละนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเราขยายเข้าไปดู จุดกราฟในอดีต มาแตะเส้นสองร้อยและเด้งขึ้น ซึ่งมาแตะเนี่ยคือมาครั้งแรกอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นนะไม่มีการแตะเลยสักพักนึงมีการมาแตะและเด้งขึ้น สาเหตุที่ลงมาแตะเพราะว่ามีการเทขายและซื้อขึ้นไปเพราะว่าราคามันถูกนะราคามันถูกโซนนี้นะเป็นโซนหักดิบได้สบายสบายเลยเนี่ยโซน bias หรือโซนหักดิบทำ ดี บี และดันราคาขึ้นไปทำลายโครงสร้าง lower high เห็นไหมหรือแนวต้าน minor อันนี้แนวต้าน minor นะนะครับ ซึ่งเขาทำให้เห็นแล้วว่า ดี บี สามารถส่งกราฟขึ้นไปทำลายโครงสร้าง lower high ได้ หรือแนวต้าน minor นะครับ ดังนั้นราคาคงค้างตรงนี้ต้องเยอะเป็นสองเท่าของราคาขายนั่นเองนะครับ มันเลยดันขึ้นได้อ่าราคาคงค้างจบ คราวนี้เราจะมาดูโซนนี้กัน ว่าจะขึ้นไหม หรือเราจะตัดสินใจ เราจะตัดสินใจไหมอ่ะ ยังนะ Time Frame Day ยังไม่ปิดเขียวนะ ขอให้ปิดเขียวกลืนกินกลืนกินแท่งแดงแท่งนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเข้าซื้ออันนี้คือจุดที่ได้เปรียบ แต่ถ้าใครชอบเสี่ยงนะครับถ้าคุณก็ใส่ราคาไปเลย เพราะมันอยู่ในโซนที่เป็น demand สำคัญ ตัวเลขหนึ่งร้อยกลมๆ Fibo ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้ เอ เอส เอ็ม แอล อี แอล เอฟ นะ อาร์ม หุ้น อาร์ม นะครับ ไปดู หุ้น อาร์ม นะครับ ตรงนี้เกือบทำ ดี บี นะ ดี บี จริงๆ ถ้าเป็นกราฟอย่างกราฟ Forex เนี่ย ไอ้ขาสองเนี่ยจะชอบมา stop hunt ขาหนึ่ง เพราะว่าอะไร มันมีราคาตรงนี้อยู่นะ และการที่เขา stop hunt ลงมานะ ปกติเขาจะ stop hunt ลงมาปึ๊บนะครับ แล้วเขาก็จะมากิน ตรงนี้เพราะอะไร มี เอส แอล หลังไม้อยู่นะครับ พอมี เอส แอล หลังไม้มากินปึ๊บ กิน เอส แอล หลังไม้นะ แล้วก็ค่อยขึ้นนั่นเองนะครับ นะกับดัก บางครั้งมันเป็นกับดัก แต่หุ้นขึ้นแล้วขึ้นเลย ลงแล้วลงเลยนะครับ ตามศักยภาพนั้นๆ ไปดูนะ swing higher low ตรงกราฟขึ้นไป BOS ได้ และทำราคา อ่ะ อันนี้คือราคาขายที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมะอ่ะซื้อราคาถูกเห็นไหมซื้อตั้งแต่หนึ่งบาทอ่ะ ขายหนึ่งร้อยบาทนะครับกำไรร้อยเท่านะครับ อ่า แต่ถ้าใครซื้อโซนนี้นะครับ ก็ยังได้เปรียบ นะ อย่างน้อยคุณซื้อที่ราคา ห้าสิบ บาทนะแล้ว ขึ้นไป หนึ่งร้อย ก็คุณก็ได้ ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ได้ หนึ่งร้อย บาทเหมือน Higher Low โซนนี้นะครับ มาดูกราฟในอนาคตโซนนี้นะ มาแตะเป็น ดี บี ที่ Fibo เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะ คือถูกนะ ใครที่ยังไม่ได้ ใครที่ตกรถโซนนี้นะ ที่ยังไม่ได้ ไม่ได้เข้าออเดอร์ สามารถเข้าออเดอร์โซนนี้แล้วให้เขาดันราคาขึ้นต่อได้สบาย แก้แก้ตัวนะโซนที่แก้ตัวนั่นเองนะครับ เราไปดูอ่า Fibo ระดับ minor minor ก็คือสวิงย่อยนะสวิงย่อย ไปดูสวิงย่อยก่อน ใน time frame day นะครับ สวิงย่อย เรารู้แล้วว่าโซนนี้เป็น demand นะ ดี แซด demand zone นั่นเองนะครับ กราฟมีการย่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในระดับ minor ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราต้องมาเสี่ยงว่าจะย่อมาที่ ฐานเดิมหรือไม่นะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ ตรงที่ผม mark ไว้คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด minor แล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้ หรือจะขึ้นเลยหัวนี้คือต้องใช้ความสามารถของตัวเองว่าจะ อ่านแท่งเทียนได้ขาดจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ในแท่ง day เนี่ยมันเป็นรูปค้อนไปแล้วนะครับ คุณจะซื้อก็ต้องบริหารไม้ ถ้าลงมาก็ต้องซื้อ ถ้าลงมาก็ต้อง ซื้อถูกไหมนะครับ เพราะมันอยู่ในโซนที่เป็น demand นะครับ อ่า demand มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ มันก็ไม่มีใครรู้ อ่า แบบนี้ เห็นไหมลงมา อ่าไปอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ อาจจะไปก็ได้ อ่า ประมาณนี้ เราต้องรู้ว่า อ่า โอเค มันอาจจะลงมาอีกนะ อะไรเงี้ย หรือจะขึ้นไปเลย อะไรเงี้ยนะ ต่อไปนะครับ หุ้น เมื่อกี้ เอ เอส เอ็ม แอล Pharmacy อ่า หุ้นยาบ้าง อันนี้หุ้นยา Market Cap เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเยอะอยู่นะ มาไปดูการเงินก่อน แป๊บนึง มูลค่าการตลาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพันล้านเหรียญนะ พันล้านนะ พันล้านเหรียญก็ กำไร เดี๋ยวไม่ดู ผลประกอบการนะเป็นรายไตรมาสนะครับ ไตรมาสสองนะครับ ก็ วันที่หนึ่งนะที่เขาประกาศมา อ่าได้กำไรอ่าผลประกอบการโดยรวม อันนี้เป็นเงินปันผล อ่ารวมทั้งหมด ต่อหุ้น อยู่ที่สิบเหรียญต่อหุ้นนะครับ นะคาดการประมาณการแล้วเขาได้ประมาณสิบเอ็ดเหรียญต่อหุ้นนะครับก็ในระบบเขามีกี่มีหุ้นกี่ตัวก็คูณไปก็ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะ โอเคไม่มีการจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับซึ่ง เป็นหุ้นเติบโตนะถ้าไม่มีปันผลนะครับ ไปดูนะครับในกราฟบ้าง time frame week ก่อน เดี๋ยวมันจะงง อ่ะโอเค demand ต่ำสุดอยู่ที่เส้นหนึ่งร้อย time frame week หรือ อ่า Fibo นะ เดี๋ยวงงเลย <laughs> ผมก็จะงงเหมือนกัน เดี๋ยวจะแยกก่อน Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือตรงกับเส้นหนึ่งร้อยนะ time frame week นะหรือ พี เอ buy หรือ higher low หรือ low ที่สูงกว่านะ low low ที่สูงกว่าและกำลังทำ low ที่สูงกว่า ในระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเราคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าดูแรงแท่งแล้วยังปิดแดงอยู่เลยนะครับอันนี้เราจะขยายเข้าไปดูใน time frame day นะ อ่าไปดู ว่าทำไมถึง mark จุดนี้นะครับจริงๆ จุดตั้งแต่ demand ใน time frame day เนี่ยเส้นสองร้อยเนี่ยก็ ก็ถือว่าได้เปรียบตลาดนะผมคิดว่าได้เปรียบเพราะว่า จริงๆเนี่ย higher low ที่เป็น minor นะสามารถ break out หรือ BOS ตรงนี้ได้ทำลายโครงสร้างใช่ไหมอ่าขึ้นมามีคนเทขายอ่าขึ้นมาตรง demand อ่า supply เดิมก็มีคนเทขายแต่ ทำ low สูงขึ้นและดันราคาซึ่งตรงนี้ต้องมีแรง buy สองเท่าถึงจะดันราคาขึ้นได้นั่นเองดังนั้นเราก็เลยใช้ตรงนี้ mark ว่ามันเป็น demand นั่นเองนะครับโอเคเนาะเงื่อนไขมันก็เยอะแยะนะครับแต่ สิ่งสำคัญคือ พันสองเหลือพันเดียว กล้าซื้อไหมล่ะนะครับเขาลดราคาขนาดนี้กล้าซื้อไหมนะถ้ายัง ก็รอ นะครับรอนั่นเองรออ่านแรงถ้าอ่าแท่ง day ให้มันปิดเขียว หรือกลืนกินแท่งนี้แท่งที่เป็น doji แท่งนี้นั่นเองนะครับ นะหุ้นอ่าน time frame week กับ day จะดีสุดเพราะเราถือยาวนะครับเราไม่ได้เล่นสั้นโอ้โหถ้าเล่นสั้นนะปวดหัวตายห่า การเล่นสั้นน่ะ ดูดิ นะอ่าดูตั้งแต่ตรงนี้นะ higher low ที่เป็น minor อันนี้คุณต้องเข้าซื้อแล้วนะเห็นไหมเวลาเข้าซื้อเสร็จอ่ะมันกดลงมาอีก ซึ่งมันไม่ใช่ demand time frame ใหญ่เลยนะครับ อย่างโซนเนี้ยอ่ะโซนที่เป็นเส้นสองร้อยเนี่ยตรงนี้ที่เป็น demand ใน time frame เอช สี่ นะครับคุณซื้อหรือดันราคาขึ้นไป มันไม่ใช่มันถือไม่ได้เลย มันต้องดู swing major เท่านั้นจริงๆนะถึงจะถือนะหุ้นถึงจะได้เปรียบ ไม่งั้น คือ คุณต้อง ดี ซี เอ เยอะมากๆเลยนะลงมาก็ต้อง ดี ซี เอ ลงมาก็ต้อง ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร ดู demand หรือ supply ที่เป็น time frame เล็กตั้งแต่ เอช สี่ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ ลงมาเนี่ย มันไม่ได้เปรียบนะ มันไม่ได้เปรียบเลยนะครับ อ่าโอเค ก็ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็คือเข้าซื้อได้ แล้วก็ รอที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ พี เอ Time Frame Week นะครับ ก็รอทั้งโซนเลยทั้งโซนอ่ะแต่ผมว่าโซนถ้าดู ใครไม่เข้าใจนะฮะ โซนที่เราจะรอคือตรงเนี้ย นะ แล้วรอทำไมรอล่ะอ่ะแล้วมันเด้งขึ้นไปล่ะนะครับ การที่มันเด้งขึ้นไปนะครับ เรา เราก็จะเห็นเองว่าอ้าวแท่ง day มันปิดเขียวถูกไหมอ่า อ่าโอเค แต่ถ้าเราซื้อเลย แต่แท่ง day มันปิดแดงแล้วมันลงมาอีกอ่ะทำไง เสี่ยงเพิ่มนะ ต้องออกไม้เพิ่มนะครับ โอเค ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ